สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเราอีกครั้งนะครับสามคนนะครับ Reaction
เย่เย่เย่
เย้
ดิงกะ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 ดิง
เฮ้ยอะไรอะ
ใน
วันนี้เรามา react เพลงอินเดีย
ในใน TikTok กำลังดังนะครับ เป็นเพลงใหม่นะครับของอินเดีย
อ๋อ
เพลงประกอบคังคูใบอ่าเนี่ยเป็น
เฮ้ย
คู่คู่คู่แข่งทางคู่ใบ
เรื่องเป็นราว คังคูบอลครับ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
คังคูบอลอยู่แถว
เกือบไม่ทัน
อยู่ต่างจังหวัด <laughs> เกือบแล้วเกือบไปไม่เป็น
โอเควันนี้เราจะมา
นะ
react อะไรกัน
วันนี้เราไม่ได้มาในเรื่องของซีรีส์นะครับผมวันนี้เรามาในเรื่องของวง
อ่าฮะ
KPOP นะครับผมเหมือน
ว้าว
กลับมาอีกครั้ง
เดิมอีกแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้ที่เราจะมา React นะครับผมนั่นก็คือเป็นเพลงที่ความจริงอ่ะผมไป
ครับ เป็นวงที่
เป็นวงที่ไง
เออมึงพูดว่าเป็นเพลงที่
ตะกี้บอกเป็นเพลงที่
เออ กูผิดไม่ได้เลย เป็นวงที่ ผมเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับซึ่ง
อืม
อืม
เป็นมีสมาชิกคนหนึ่งเป็นคนไทย
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
ซึ่ง มึงก็รู้จัก
กูไม่รู้
ที่เขาร้องเพลง Money Honey
อ๋อเขาชื่ออะไรนะ
อ่า มินนี่นะครับผมซึ่ง
อ่าโอเค
วันนี้เราจะมาเรียกของวง G-I-DLE
โอ
อ่
นั่นเอง
เคครับผม
า
โอเคนะครับวง G-I-DLE เนี่ยก็มาจากมาจากเพลง Idol Song นะครับที่โซยอนเนี่ยเป็น leader ของวงนะครับเธอเป็นคนแต่งนะครับผมเธอเลยส่งชื่อนี้ให้กับบริษัทนะครับก็เลยเอามาเป็นชื่อของวง
อือหือ อ๋อก็คือส่งชื่อคิดว่าชื่อเนี้ยเก๋ส่งให้บริษัทลองดูซิ
นะครับ ครับผม ครับผม
บริษัทก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อวงเลยอ่าฮะ
ถูกต้องนะครับ G-I-DLE นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูที่สมาชิกกันว่ามีใครบ้าง
ครับผม ได้เลย
คนแรกนะครับผม
โซยอน
โซยอน
โซยอนก็นี่คือคนแบบคนริเริ่มมากทั้งนั้นใช่ไหม
leader rapper นักร้องเสริมและเป็น center ของวงฮะโซยอนเคยแข่งในรายการ
ครับผม
Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Season หนึ่ง และ Unpretty Rap Star Season สาม
ขอเป็นแรปเปอร์นะคนต่อไปครับมิยอน
มียอนนะฮะโซมียอนนักร้องหลักแล้วก็เป็น visual ของวง
ร้องหลัก
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อเขาเคยเป็น นักเออเป็นฝึกหัดของ วายจีด้วย
อ๋อเคยเป็น trainee ของ วาย จี ตั้งแต่ปีสองพันสิบ
โอ้ยห้าปี
ถึง สองพันสิบห้า
เชี่ยเคยได้รับการวางตัวว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink
อ๋อเป็นเป็นเป็นนอมินีเหรอ
อ๋อเป็นแบบเออเป็นแคนดิเดต
เออนอมินีเฮียอะไรล่ะ
แคนดิเดต นอมินีไอ้นี่มาเป็นแบบไอ้นี่ละ
ชิงรางวัล
เออนอมินีก็ไม่ใช่ชิงรางวัล นอมินีคือแบบว่า
นอมินีมันเข้าชิงไม่ใช่เหรอ
นอมินีคือสมมุติมีคนกูให้จ้างเฮียเป็น
ก็เนี่ยเออเออก็นอมินีคือเข้าชิงถูกแล้วแล้วเฮียพูดผิดตรงไหนอะก็นี่ก็เหมือนแบบ
เอาอย่างนี้
ไม่นอมินีไม่ใช่
เอ้ยอย่าเถียง
อ่ะฟังเขาอธิบายก่อนฟังเขาอธิบายก่อน
นอมินีคือสมมุติเฮียเปิดบริษัทใช่เคนจะเปิดบริษัทในไทยแล้วเคนเป็นคนจีนเงี้ยเคนก็เลยต้องให้ใช้ชื่อคนไทยนี่เขาเรียกนอมินีกูเป็นนอมินี
โอ้ย
โดยใช้มึงเป็นหัว
คำพูดคุ้นๆเหมือนพ่อพูดกับกูเลย
นั่นแหละเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะนะ
อันนั้นทางธุรกิจ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาคอมเมนต์มาตัดสินเนี่ยกูให้คนดูอ่ะคนต่อไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไปเลือกเองว้าว
นี่ไง
นี
นอมินีครับผม
่
ว้าว
มีชื่อเกาหลีคือคิมมินนี่
มินนี่นะครับชื่อจริงนิช
คิมมินฮี
อ้าวภาษาไทยเขียนว่า
า
อ๋ออ๋อคิมมิ
มินนี่
นิชายันตรรักษ์ใช่ไหมถ้าอ่านผิดขอขออภัยครับ
นนี่
อ่าคน
ครับ
สมาชิกคนไทยคนเดียวในวงฮะ
โห
น่ารักจัง
เคนเคยเคนเคยฟังเพลงเขาไอเพลงที่ แรปกับ ยู ไอ ที เจ แล้วก็พี่กอล์ฟ Fucking Hero อ่ะคือตอนนั้นยังไม่รู้จักเขานะแค่รู้ว่าเขาคือใครอ่ะคือตอนแรกไม่รู้ว่าเขาคือใครทำไมถึงมาแรป
อ่า
ประเด็นประเด็นคือเราไม่เห็นหน้าเขาด้วยนะเพราะเพลงนั้น
ใช่เพราะเป็น
พอได้ฟังจากเพลง
มันเป็นมันเป็นการ์ตูนเพลงนั้นมัน
ถูก
เอ็ม วี มันเป็นการ์ตูน
แล้วผมไม่เคยไม่เคยฟังเขาเลยแล้วก็งงว่าเออไม่รู้ว่าน้องคนนี้เขาคือใครแต่รู้ว่าน่าจะแบบต้องมีชื่อเสียงในเกาหลีแหละ
คือใคร อืม
เสร็จแล้วปุ๊บมาได้ฟังเอาจริงๆคือรู้สึกว่าเอ้ยเขามีเสน่ห์
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะหาฟังได้ใน TikTok ชื่อ
ใช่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 ลองไปฟังดูฮะ
Traffic Light เคยฟังไหม
เออ
เมื่อมองไฟสักครั้งหนึ่งเจอนาทีมันจะเป็นตัวช้า
มึงฟังบ่อยจริงไหมเนี่ย
เอาจริงๆมันจำนี้โอ้โห
โอเค
อ่ะอ่ะโอเค
โอเคครับคนต่อไปอูกีใช่ไหม
เป็นคนจีนเหรอ
อูกี
ซงวี่ฉี
ซงวี่ฉี
โอ้โหทรงอีเชีย
เป็นสมาชิกชาวจีนคนเดียวของวงนะฮะมีชื่อภาษาเกาหลีว่าซงอูกี
เออ
ตำแหน่งเป็นนักเต้นหลักเป็น
ครับ
นักร้องเสริมเป็นแรปเปอร์แล้วก็เป็น
แรปเปอร์
visual ว่า
เป็นหน้าตา
ไออูกีที่อยู่ในในฮอนบ้านที่
หน้าตา
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นอูกี้นั่น
วิ่งที่วิ่ง
นั่นอูกี้นั่น
อูกี้น้องต้องไปหารูปมาอีก
น่ารำคาญชิบเป่ง
โอเคครับ next one
โอ้คนไต้หวัน
ซูฮวา ไต้หวัน
ไต้หวัน
อ่านยังไงอ่ะ
ยู เยยูเอ
เย
ยูเอ
คือถ้าภาษาไต้หวันอะ
เยซู
ซัว
เคนถนัดเว้ย
ฮวา
อ่ะ
ยูซัว
ยูซูฮวา
คืออยากรู้ว่า visual เขาในหนึ่งในในในหนึ่งในหนึ่งวงเขามีหลายๆคนใช่ป่ะ
ก็ได้หลายคน
ไม่รู้ก็คือคนหน้าตาดีประมาณนั้นปะ
อ่าโอเค อ่าอุ้ยนี่น้องเล็กสุดเลย
เป็นมักเน่ไม่ใช่เขาไปใช้เรียกผู้ชายป่าวะ
ไม่ใช่ครับมักเน่ไม่ใช่
อ๋อ
น้องเล็กของวงโอเคครับ
ชื่อเกาหลีชื่ออะไรเนี่ยยู
ยูซัว
ยูซูฮวา
ว้าว
ซูฮวา
Let's go นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับโอเค Let's go เพลงแรกของ
ครับ ผมเพลงแรกลาตาตา
เพลงแรกอะไรครับ LATATA
G I-DLE LATATA ครับ
LATATA ไม่ใช่
รัตตตตต
ไม่ใช่ โว้ว
ว้าว
ขอดูแป๊บ
นี่เพลงเดบิวต์เหรอ
โอ้น่ารัก แล้วอยู่ในแบบอยู่ในไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
기 나게 너와 이 밤을 너와 이 렇
ครับ
ไอ้ที่ตักอ่ะรถตักอ่ะ
게 너와
รถตัก
기 다린 너
ใช่ครับ
โอ้โห
와 시간을 너와 이렇게 너와 어둠 속 red light 시선을 left right 불 위를 건너
เย้
บาเลต้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
살 짝의 점
ไม่ใช่
อ่ะ
화 가 까이 온 다 누가 뭐 겁나 Oh, 어디까지
เออบาเลต้าจริง
อ๋อนี่คือก่อนหน้า
นี่ไงนี่ไง
더 깊이 빠져 들지
คือก่อนหน้านี้มีหกคน
중 독된 향기
ใช่ นี่
นี่ไง
까
ไงเนี่ยโนมินี
ใช่ไหมนี่นี่นี่
지 그렇게 뒤섞여 버
ใช่ครับ
ว้าว
리지 그 래 Oh, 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 불태워버려 지금
เฮ้ยคนนี้หน้าแอบ
เฮ้ย
내일은 우린 없 는 건가 너와 oh, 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 oh.
เหมือนใครสักคนหนึ่ง แย่
ว้าวเฮ้ยมีความใช้ผ้าไทยด้วยนะ
อ๋อเป็นแนวแบบ เออเป็นลาตินลาตินนะ
มีความผ้าไทยมีความผ้าไทย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหมีต้นกล้วยด้วยไม่ใช่
ความไทยนะเนี่ยมีความไทยปะ
กูชอบคอสตูมนี้
คนเมื่อกี้หน้าคุ้นเหมือนใครสักคน
I love you.
ใครออกไปนะผมขอดูก่อน
ว้าว
ว้าว
อ้าวขายท่ากันซะแล้ว
Yeah
เย้
Shadow Let's go
คนผมดำหน้าคล้าย
เออกำลังจะบอกกำลังจะบอก
Don't be lazy 다가와 baby 시간은 너무 짧고 이건 아직 basic 좀 더 깊은 곳으로 더 들어가 나를 머금고 취해도 대중에 취하는 lady 아주 화
เย้ เอ้ย
อือหือ
려한 이 춤을 LATATA 뜨겁게 불태울 거야 다다다
เฮ้ยเหมือนมาก
เหมือนนะเหมือนนะเหมือนมาก
เหมือนนั่นน่ะ
เหมือนมาก
เออ
เย้
ม้าชมพู
เท่ว่ะ
그리 나 빠질지 이 밤은 아침까지 그렇게 또 미쳐
ลาเปล่า
เราเราม้า เราเอามาไว้แบบใน เอ็ม วี ไหม
내일은 우린 없는
อะไรสีชมพูเดีย
รถถัง
เออก็ดีเรือดำน้ำ
널 위한 노래를 깊게 더 빠지게 같아 널 위한 춤을 춰 내게 날 다치게 같아
โฮ อินวะ
불러줘 평생 날 못 잊게
เฮ้ยกูกินลูกกอล์ฟเหรอ่ะ
ไม่ใช่
มีความดีเจสแน็ค
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
เหมือนเหมือนอ่ะไม่เคยฟังอ่ะ
Every day, every night, LATATA.
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ยโบลิ่งตีโบลิ่งกันแล้วเหรอ
มันจะ comedy ไปแล้ว
이
เย็ด
너와 이 밤을 너와 이렇게 너와
โอ้โหแต่ละคน
โอ้โห
기다린 너와 시 간을 너와 이렇게
โอ้โห
เออไม่รู้อายุเขาเลยเนาะ
너와
โอ้โห
어둠 속 red light 시선이 left right 불 위를 건너
โอ้โห
โอ้โหคราวนี้ paint เลยนะแบบ
시작의
แฮน
ต่าง
드라마
แฮนนา
ชาติ
가까 이
แฮนนา
ชอบ
온다
ใช่ปะ
paint
누 가 뭐 겁 나
คือเพนแฮนนา
เพ้นหน้าอะไรเขาเพ้นมือ
โอ้
แอนนา
อ๋อ
ก็
น้อยมีพลุด้วยอะไรอะ
Every day, every night, LATATA.
ไฟเย็น
Every day, every night, LATATA.
แรดแดด
อ๋อ
ว้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียหัวติดไฟ
ไฟติดหัวลูกไฟติดหัว
ติดจริงเหรอ
ไม่ไม่
โอ้โอ้
ไม่จริงหรอก
จริง
โอ้นึกว่าติดจริงๆตกใจโอเค
โอ
ชอบ เอ็ม
้
วี อ่ะ เอ็มวี
ระ
จะมีความแบบ
มีความแบบ
มีความแบบ
comedy สอด
เออ
เออ
แทรกเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเรียกภาษาบ้านๆคือมีความแบบเปิ่นๆแบบว่า
เออ
อ่า
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะฮะ
มีความแบบกวนๆมีความปั่นอ่ะ
ครับผม มีความปั่นนะฮะ
เออรู้สึกว่ารู้สึกว่าวงจะดูมีความแบบเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักนะเพลงเพลงน่ารักน่ารัก
อ่า นะฮะ
ว้าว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 มามา
ต่อไปไปไปเพลงต่อไป
LION
LION
สิงโต
สิงโต
โดดีดงวะ
เอ้ย
โดดิโดดิไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เอาวะ หลุดแนวน่ารักอีกแล้วเพราะกูพูดทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เออ ปากมึงเนี่ยนะโอ้ยมินนี่
โหผมสี
โอ้โห
เดี๋ยวเคเอ้ยผมสีโคตรสวยเลย
เขาให้ผมได้ไงวะนะ
เข้ากับ background ข้างหลัง
ต่อแฮปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
아픔도 붉은
เฮ้ยเฮ้ย
น่ากลัวว่ะ
아래 fire
เอาอีกแก
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เชดเนี่ยมึงไม่น่าพูดมึงพูดปั๊บเปลี่ยน
เออกูพูดปุ๊บ dark เลย
เหมือน
contem เหรอเต้น contemporary
ไม่ใช่ครับ เหมือนของเซียที่ร้องเพลง Chandelier เฮ้ยโอ้ไปหาหมอเถอะครับ
โอ้โห
LION ดีว่ะ
เย้โอ้เซ็ตโคตรยิ่งใหญ่
ชอบคอนเซปต์จังเลยอ่ะ
ตอนนี้เหลือห้าคนแล้วฮะ
เหลือห้าคนแล้วอ๋อคือคนมันต้องเดบิวต์เพลงเดียวเหรอเฮ้ยหกหกอยู่ยังหกอยู่
โอ้ หกยังอันนี้ยังหกอยู่
I'm a queen like a lion.
โอ
ว้
เย้ Queen
้
าว
Like a
Queen of Lion
Lion
เชด
เย้สปาร์ตา
สปาร์ตัน
สปาร์ตัน
พูดผิดเย้พูดบ่อยเกิน
วางสปาร์ต้าลงที่เปิดพัดลมเป่าแล้ว
ใช่คนนี้ไหมที่เราบอกว่าเหมือนจีซู
เบอร์หนึ่ง
เย้ชอบอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อุ้ยสวย
ว้าว
โอ้
ว้า
เสียงดีจังวะ
ว
แย่
ว้าว
มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงขู่
เออ
เอออะไรอะ
เฮ้ย
เจ็บคออ๋อ
ว้าว
อุ้ยเย็ดเข้
โอ้ยเหี้ยตัวมันเริ่มเลย
สิงโต
เออจริงๆตัวมันน่ะดูจริงๆตัวมันเริ่มเลยนานเนี้ยฮะชื่ออะไรนะ
อาสลานนะ
อัสลาน
อัสลาน
ว้าวโอ้
อัสลาน
ชอบเซตที่เขาเต้นเนี่ยชอบเซต
โอ้
ที่เต้นคอนเทม
ชอบเลยเออ
อ่า
เจ็ด
편견이란 답답함 은 이미 물들여 그
อย่า
โคตรเท่
밑에 누 가 날 막고 또 누가 날 조종해 조심해 다치지 못 잔발 척으로 아무도 갚은 적이 없는 개척하는 길 뻔히 빠진 꼰대들이 혀를 차던지 그걸 해내고서 야받는 박수는 더 짜릿한 맛이지 그걸 너 받고 이제 부정할 수 없어.
เย้
I'm a queen.
เอามาคุย
โอ้โห
เย็ดเค
โอ้โห
เนี่ยชอบ
เชดเชี่ย
yeah Queen
ชุดเท่อะ
เออชุดโคตรสวย
โอ้โห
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 ไอ้เหี้ยอลังศาสตร์ คิดว่าหนังแบบหนังราชวงศ์อังกฤษ
สกอตแลนด์ไม่ได้เหรอทำไมต้องอังกฤษอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเหยียบให้ก็ได้
เชดตอนนี้เท่ว่ะ
ความแบบเนี่ยแบบขาวดำ
อ๋อ
เชดลู ว้าว
ดี
LION ครับ
เดือดเดือด
หรือภาษาที่เรารู้กันคืออาสลาน
อาสลานภาษาหนัง
ภาษาหนังอาสลาน
โอ้ยไม่น่าไปบอกเลยว่าหวาว่าหวานหวาน
เฮ้ย เพลงนี้
คือเพลงล่าสุดเหรอ
ใช่คือล่าสุดครับ TOMBOY เพลงนี้น่าจะเคยได้ยินกัน
TOMBOY
ปีสองพันยี่สิบสอง
Let's go
ไปดูกัน
โหดังมาเลยเย้
นี มาสแตงไม่ใช่
ไม่ใช่จากัวป่ะ มี
โอ้โห
มีเสือห้องๆอยู่หน้ารถอ่ะ
เอาเนี่ยมีเหลือห้าแล้วเนี่ย
นี่ไง
บอย
เปิดตลาดเลยนะ
โอ้โห โอ้โหตาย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 แล้ว
Look, my toe, my ex tattoo. I got to drink up now. 네가 싫다 해도 좋아.
โอ้โห character จัด
Are you cranky boy?
มี ซี จี เลยนะ มี ซี จี แบบมาเล่นเยอะเลยนะ
Do you wanna bump Barbie doll? It's not you, I'm not a doll.
เท่จัง
미친년이란 말이 what's the love to me? 사정없이 까보라고 you lose to me.
โอ้โห
เนี่ยอ่าเริ่มมา
내 몸에 상처 하나도 어림없지. 너의 썩은 나는 향수나 뿌릴 바. Yeah, I'm tomboy.
เย
ว้าว็
ด
ว้าว
เพลงเท่ว่ะ
Yeah, I'll be the tomboy.
อ่าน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 
มีอะไรนะ Love Tomboy
This is my attitude.
This is my attitude.
เย่
That's why I don't wanna play this ping pong. I would rather film a TikTok. You're my waist as a prince, but this is queendom, right? I like dance, I love my friends.
ว้าว
อยาก
Sometimes it's where without cigarettes. I like to act, I'm drinking whiskey, I won't change it.
เหมือนทีม production จะเปลี่ยนไปนะ ครับหมายถึงว่าแบบ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเลยเนาะ
What the hell?
การแบบดูจากสองเพลง
เสนอ เข้มขึ้นเนาะ
เออ
ยิ่งทำยิ่งเข้มขึ้น
โอ้โห
เย็ด
โอ้โห
โอ้โหโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โห
โอ้โห
โอ้
ระเบิดรถอีกแล้ว
ระเบิดอีกแล้วไมเคิลเบย์
โอ้โห
เชดชุดโคตรเท่เลยอ่ะ เออถ้าเต้นเขาชุดเซตนี้โคตรเท่เลยอ่ะ
เท่มาก
เซตสีแดงอ่ะ
Yeah, I'll be the
ตูม
เย็ดเอาเอาอีกอ่ะ
ระวังเปื้อนนะครับ ตกพื้นมากินต่อ
เนี่ยดูดิ
You get what I mean, tomboy.
โอเค
โอ้โห
เย็ด
ชอบชอบ
นี่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยแขนใครอะ
อ่า
แขนไอ้หนุ่มนี่นี่เอง
โดนแล้ว เอ็มโฟร์
เยสเป็นชุดไอ้นี่ด้วยนะ
นี่ไง
เยส
โหเซ็ต
โหเนี่ยชุดเนี้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
เซ็ตใหญ่ศาสตร์
ดูดิ มีรถมา drift ด้วย
เอาจากัวมา drift รอบๆด้วยโอ้โห
ต้องปิดปั๊มมาแล้ว
กูปรบมือรอก่อนเลยได้ไหม
Just me loving tomboy.
แย่
โอ้โห
มีการกัดนิ้ว
เฮี
ว้าว
โอ
ย
ว้าว้
เช็ด
เอ้ย
เฮ้ย
เท่ชิป
โอ้โห จบยัง โอ้โห
อ๋อเป็นไอ้นี่
มีความแบบ
โอ้
ว้าวเดียน วู้วู้วู้
ชอบ เอ็ม วี ตัวนี้จังอ่ะ
มีความแบบ
ชอบ เอ็ม วี ตัวเนี้ย
เออชอบชอบ เอ็มวีมากเลย
คือผมชอบ
มีความแบบ จะพูดไงมันมีความจริตเราอะแบบ
เออ
เหมือนหนังเรื่อง Kick Ass
เออ
เออเออเป็น feel นั้นนะ
มินนี่เหมือน Kick Ass อ่ะคนที่เล่นเป็นจิ๋วจี๊ดอ่ะ
อ่าเป็น Hit Girl นะ
เออเหมือนอารมณ์แบบแบบความร้ายๆอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่ไม่มึงก็ชอบโคลอีเห็น
ไอ้ไอ้ใช่พูดถูกแต่พูดถึงว่าคอนเซปต์คอนเซปต์ไง จิ๋วจี๊ดเขาชื่ออะไรนะจิ๋วจี๊ดภาษาไทยอ่ะ
จิ๋วจี๊ด ใช่ ใช่
Hit Girl Hit Girl
ฮิตเกอร์จิ๋วจี๊ด
คิดเกิร์ลภาษาอังกฤษ
จิ๋วจี๊ด
อันแหละ
นั่นแหละดูดูทุกคนทุกคนในลุคนี้ดูมีแต่งดูมีความ
อ่ะเดี๋ยว
bad ใช่ไหม
เรารู้สึกว่าสำหรับเรานะอันนี้นะที่พูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยนะครับสำหรับผมแบบ
ครับผม
รู้สึกว่าตั้งพอเพลง Lion แล้วก็มาเพลง Tomboy เพลงนี้แบบเหมือนแบบภาพวงแบบยิ่งชัดขึ้นไปอีกอ่ะ
อ่าใช่เพราะตอนแรกตอนแรกที่เพลงแรกที่เดบิวต์อ่ะเหมือนที่บอกครับมันดูแบบดูแบบยังใสๆอยู่เลย
ใช่ ลาตาต้า
อ่าฮะ
เนาะเหมือนแบบเพิ่งเข้าวงการนู่นนี่นั่นเปิดด้วยเพลงที่แบบ
ครับ
ใสๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหลังๆมาก็เริ่มเหมือนเจอแนวของตัวเองแล้วก็แบบแล้วพอมาแนวนี้คือดุเลยอ่ะคือดีอ่ะ
ใช่โอ้แต่แบบ เป็นเหมือนเป็นลายเซ็นของเขาเลยอ่ะ
เออ
LION เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นมาทางนี้ละแล้วพอมา TOMBOY แบบทางนี้เลย
ใช่เหมือนเหมือนแบบเจอทาง
แต่ LION ก็สุดแล้วนะเพราะตอนในท้ายชอบ costume
ใช
costume เจ้าหญิงตอนท้ายคือแบบสวย
่
โคตรอลังอ่ะ
มาก
ตอน
ที่มีอัส
สวยมาก
เออ
ลานอยู่แล้วก็แบบเดินหาอัสลาน
<laughs> เออที่เดินกันสี่คนอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยเดินกันหกคนสี่คนอะไรวะ
แล้วเท่าที่ดู
ดี
เอ็ม วี LATATA กับ LION อ่ะวิธีการนำเสนอจะเปลี่ยนไปเพราะเป็น TOMBOY มีเริ่มเอา ซี จี มาใช้
น่าจะเป็นเรื่องของ
ยุคสมัยด้วยมั้ง
ยุคสมัยไหม
ยุคสมัยด้วยเรื่องของ production ด้วยแหละ
ขอดูเพลงหน่อยมันแตกต่าง
แต่ว่าก็ถือว่าถ้าแบบไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเคยมีเพลงก่อนหน้านี้หรือเปล่าหมายถึงว่าก่อนหน้า TOMBOY อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเขา LION แล้วหายไปแล้วกลับมา comeback TOMBOY นี่คือแบบ
โห
comeback ที่ยิ่งใหญ่
แล้วประเด็นคือเพลงเท่ด้วยนะ
ใช่เพลง
TOMBOY อย่างเท่อะเพลงอะ
ใช่เพลงเพลงเริ่มเท่ขึ้นเรื่อยๆหูที่คิวชอบคือไอชุดชุดคอนเซปต์สุดท้ายครับว่าที่มาเต้นแล้ว
ครับ
TOMBOY สีแดงป่ะ
มีแล้วเออแล้วมีรถมา drift อะตอน TOMBOY หูชุดโคตรสวยเลยชุดนั้นน่ะ
อืมเถื่อนไปนะ
อืม
โอ้โห
นะฮะ
ดีดีดีครับ
นะครับผม เฮ้ยนี่ผมแบบมีผมไปรู้เรื่องบางเรื่องมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงครับเขาบอกฉากอย่างนี้นี่ ฉากที่มีการขับรถนาทีที่ห้าสิบสามเขาบอกว่ามีฉากเนี้ยออกองค์คนนี้จะโดนปรับเพราะว่าขับรถไม่คาดเข็มขัด
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
เออ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยทุกครั้งที่มีฉากอย่างเงี้ยที่เป็นการขับรถอ่ะแล้วไม่คาดเข็มขัดอ่ะโดนจับนะโดนโดนปรับโดนปรับคือ
ที่เกาหลีอ่ะเหรอ
เอ็ม วี โดนปรับจริงเท็จไม่รู้แต่เขาเล่ากันมาว่า
อ๋อใน TikTok อะไรเงี้ย
เอ็มวี Blackpink ที่มีโรเซ่ขับรถ
อ่าอ่าอ่า
โดนปรับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะเห็นนี้ไม่มี belt เหมือนกันนะครับผม
อ๋อ
อันนี้แบบทิปเล็กๆเพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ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 
แล้วเลยเล่าให้ฟังกัน
เออเออเอออันนี้เพิ่งรู้
อุ้ยแต่ช็อตตะกี้จะวูบที่แบบเอาหน้ามาส่องรูกุญแจ
อันไหนนะ
ใกล้ไปแล้ว
นะฮะผม
ดีดีฮะ
โอ้ดีครับดีสุดยอดเลยโอ้โหขอตบมืออีกรอบครับ จีไอเดิ้ล
รอ
เราเพลงใหม่ๆออกมา
สนับสนุน
รอเพลงใหม่
เนาะเราอยากรู้ใช่
จริงสนับสนุนสนับสนุนทั้งวงครับรวมถึงน้องมินนี่ด้วยนะครับผม
ๆรู้สึก รู้สึกเท่มากเลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงที่แบบเท่อะ
อืมเท่เท่
อย่างเฟี้ยวอย่าง
เท่จ้า
fierce อย่างโมโห
ลองดูฮะ เผื่อใครเป็นแบบสายนี้นะก็ลองไปติดตาม
ครับ
นะครับผม
ดูนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าอะไรเพราะไม่รู้อายุ
ครับ
นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แนะนำให้พวกเรานะครับมา
ครับ
ครับผม
react เอ่อ gidle กันนะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเราขออภัยนะครับวันนี้สนุกมากๆขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ดูเป็นเพื่อนเราถ้าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด
ครับผม ครับผม ครับผม
subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ได้ครับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อามา TOMBOY อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบท่าเต้นน่ะ
อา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 
ไอเพลงอะไรเนี่ย
เฮ้ย